ครับก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เรามาพบกัน ในรูปแบบของเหรียญ2บาทนะครับ เหรียญ2บาทนี้ที่นำมารีวิวอยู่นะ ตอนนี้ก็เป็นเหรียญสีเหลืองนะครับที่เหรียญณปัจจุบันที่เราใช้งานกันอยู่นะครับหรือว่า เอาไว้ใช้จ่ายนะครับ ซื้อ ข้าวของกันอยู่นะครับอันนี้คือเหรียญณปัจจุบันนะครับ ครับเหรียญ2บาทนี้นะครับที่นำมารีวิวก็ จะมีข้อมูลอีกในรูปแบบหนึ่งนะครับ ในลักษณะของจำนวนการผลิตอาจจะน้อยนะครับ ของ ปีพ.ศ. 2500 นะครับ57นะครับอันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะผลิตออกมาน้อยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูในเรื่องของ ราคาอะไรกันนะครับ ครับมาดูเรื่องของเหรียญ2บาทนะครับ เหรียญ2บาทนะครับเหรียญกษัตริย์หมุนเวียนนะครับอลูมิเนียมบอลนะครับ บรมทัตนะครับวัดสะเกษนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ ครับเรามาดูในลักษณะของเหรียญกันนะครับ เหรียญกษัตริย์นะครับโลหะสีเหลืองนะครับทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ และอลูมิเนียมนะครับราคา2บาทนะครับ ตรงกลางเหรียญไม่มีรูนะครับวงขอบนอกนะครับเป็นเฟืองจักรนะครับสลับเรียบนะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับเป็นเฟืองจักรนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นเฟืองจักรแล้วก็มี ความเรียบอยู่นะครับ ครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับก็จะอยู่ที่ 21.75 มิลนะครับ ขนาดความหนานะครับ ขนาดความหนาของเหรียญนะครับก็จะอยู่ที่ 1.2 มิลนะครับ อันนี้ก็คือ ความหนาของเหรียญนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูลวดลายด้านหน้ากันนะครับเป็นข้อมูลนะครับ ด้านหน้าครับกลางเหรียญนะครับมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์นะครับ ทางเบื้องขวานะครับฉลองพระองค์นะครับทรงเครื่องแบบ เต็มยศจอมทัพนะครับฉลองพระองค์ขลุ่ยนะครับ มหาจักรีนะครับ บรมราชวงศ์นะครับ ทรงเครื่องขัตติยาราชนะครับอิสริยาภรณ์นะครับอันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งนะครับ บรมจักรีบรมราชวงศ์นะครับ และสายสร้อยนะครับจุลจอมเกล้านะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านขวานะครับมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านซ้ายนะครับมีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับ โดยจะมีจุดไข่ปลานะครับประดับโดยรอบขอบเหรียญนะครับ ครับ ก็มาดู ด้านหลังกันเลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ กลับดูด้านหลังกันนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับกลางเหรียญมี นะครับรูปบรมนะครับ บรรพตนะครับวัดสระเกศนะครับกรุงเทพมหานครนะครับภายในวงเหรียญนะครับขอบเหรียญเบื้องบนนะครับด้านขวามีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ด้านซ้ายมีข้อความ บอกปีพ.ศ. ปีพุทธศักราชนะครับที่จัดทำเหรียญว่าปีพ.ศ. นะครับ 2500นะครับ57นะครับ เบื้องล่างมีเลขบอกราคาว่า2 ไทยนะครับและ2อาราบิกนะครับโดยมี ข้อความว่าบาทขั้นระหว่างตรงกลางนะครับ เลขบอกราคาดังกล่าวนะครับ โดยจะมีจุดไข่ปลาล้อมรอบประดับขอบเหรียญนะครับ วันที่ประกาศใช้คือวันที่5กุมภาพันธ์นะครับปีพ.ศ. 2500นะครับ51นะครับ จำนวนการผลิตนะครับ ของเหรียญ2บาทนี่นะครับก็จะอยู่ที่นะครับ3,000,000นะครับ 28,100 เหรียญนะครับอันนี้คือจำนวน การผลิตของเหรียญปีพ.ศ. 2557 นะครับราคานะครับ ก็อยู่ที่40 บาทต่อเหรียญนะครับสำหรับเหรียญ2บาทนะครับ ที่ผมบอกราคาได้นี่ก็คือผมก็ต้องดูตาม ข้อมูลนะครับหนังสือกษัตริย์ไทยนะครับหรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับอาจจะต่างกัน ไป บางเว็บไซต์ก็อาจจะสูงกว่านะครับอันนี้เราก็ ดูแล้วก็พิจารณาแล้วก็ ในด้านของดุลพินิจนะครับ ว่านำข้อมูลนี้นะครับ เพื่อ เราจะเก็บสะสมหรือว่าเราจะ นำขายนะครับแต่ว่าเหรียญของปีพ.ศ. 2500 นะครับ57 นี้นะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาน้อยมากนะครับก็เลยนำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับน้ำหนักนะครับก็จะอยู่ที่นะครับ 4.3 กรัมนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้กับพี่ๆน้องๆที่รับชมหนุน Channel ครับก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับหาเหรียญมารีวิวหรือข้อมูล ต่างๆนะครับของแต่ละเหรียญมาให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับและได้รับรู้นะครับหรือศึกษานะครับ ครับสวัสดีครับ